ดอกนายแท่ง นายโชค นายดิน นายเงิน และนายทองแก้ว นางรบครั้งที่หนึ่ง ทหารมาตะลุมบอนตกตะเลือนล้มตายหมดเหลือแต่นายสองคนขึ้นม้าหนีไปได้ ไปแจ้งความให้นายทัพหงสาวดีที่ค่ายแคว้นเมืองวิเศษชัยชาญทราบและส่งข่าวให้แม่ของวีรชนค่ายบางระจันให้ยั่งยืนชั่วกาลนาน
วงสุขพิสารนายอำเภอปายประธานในพิธีที่เคารพกระผมร้อยเอกสุชินยาปันผู้บังคับกองร้อยทหารราบที่713หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่7ขอขอบคุณท่าน ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดกิจกรรมประสานเครือข่ายโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองปลูกฝังหลักนิยม12ข้อพื้นที่อำเภอปายครั้งที่1ในวันนี้
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพครับ ท่าน รองผบ.ชก.ร.7ท่าน ผู้บริหารสถานศึกษา ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบล ท่านกำนัน ส่วนราชการ คณะผู้จัดกิจกรรมผู้นำหมู่บ้านชุมชน คณะครูและนักเรียนทุกคนครับ
คอยดูแลซึ่งกันและกัน หากคนไทยทุกคนหรือคนอำเภอปายของเรา มีคุณสมบัติ5ประการนี้ คือ ยิ้มแย้มแจ่มใส ตั้งใจสนทนา เจรจาไพเราะ สงเคราะห์เอื้อเฟื้อและขาดเหลือคอยดูแลซึ่งกันอยู่อย่างนี้
ให้กับผู้ร่วมโครงการ เสร็จเรียบร้อยก็ขอเชิญถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปร่วมกันทุกท่านและรวมทั้งนักเรียนด้วยนะครับ ครับโรงเรียนชุมชนบ้านแม่ฮีครับวันนี้เป็นเจ้าภาพ โดยผอ.นะครับครั้งที่หนึ่งแม่ฮีนะครับครั้งที่สองมีคนสมัครแล้วนะครับแต่ว่าขอดูเวลานิดนึง
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครอง นี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่
สำหรับกรรมการตัดสินก็เชิญมาจาก กองพันทหารราบที่ 1กรมทหารราบที่ 7ค่ายกบิละจังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อมาตัดสิน การปฏิบัติ ของลูกเสือและเนตรนารีนะครับ ในการฝึก
เอาระเบียบ พัก เอา เจ้าเขา ไป ขวา ขวา
ของเราครับ เจ้าของรถโตโยต้าป้ายทะเบียนทท 912 ขอกรุณารอรถด้วยครับ
นี่อันนี้
ตามระเบียบ พัก เอา ตรง ตั้งเอา ซ้ายอัน ขวา อัน หนึ่งซ้ายอัน หนึ่งขวาอัน จับหลังอัน ตามระเบียบ พัก เอา ตรง ตามสบายครับ
เมื่ออายุ19 พรรษาด้วยไทยทั่วลากราบบังคมทูลด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้งถึงกระนั้นยังไม่พอ พระราชกรณียกิจหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ
และองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองหัวใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
มาในนามเพลงรักเมืองไทยจัดไปนะครับ เสียงดังกว่านี้หน่อยครับ นี่แสดงสดเลยนะครับน่าจะลองเพลงสยามนุสตินะครับ
ทองกินแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแท้เดียวกันใช่ไหม ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์